กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะหมู่เพื่อนชาว Facebook และก็ชาว YouTube เนาะเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ๋ยบ่ว่าจะอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะและก็ทางต่างประเทศเนาะมื้อนี้เราก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ามาเที่ยวมาเลาะตลาดครบวงจรเซโนพี่น้องเอ๋ยเมืองอุทุมพรเนาะแขวงสะหวันนะเขต ซึ่งเป็นตลาดขายเครื่องอุปโภคเนาะพี่น้องบริโภคและก็เครื่องใช้ของสอยต่างๆหลายๆอย่างหลายๆแนวพี่น้องเอ๋ยเอาโอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งมาชมไปนำกันเลยบาดนี้เดี๋ยวรอรถซะก่อนจักหน่อยพี่น้องรถใหญ่กำลังมาไปออกโตเลยบาดเดี๋ยวเฮาสิพาเข้าไปเลาะเบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องทางด้านในของตลาดครบวงจรเซโนอันนี้สิเป็นภาพบรรยากาศเนาะพี่น้องทางด้านหน้าของตลาดครบวงจรเซโนเนาะ อ่ะ ฮอดเรียบร้อยพี่น้อง ตลาดครบวงจรเซโนเนาะ เดี๋ยวเข้าไปรอเบิ่งนำกันพี่น้องบาดนี้ จอดรถไว้นี่แป๊บหนึ่งซะก่อนเนาะ ทางนี้พี่น้อง ร้านขายหมากไม้ โอ้ย ขายหมากหมอกหมากไม้พี่น้องทางนี้ ทางนี้ก็ขายหมากไม้คือกันเนาะ หมากกล้วยพี่น้องหมากกล้วยหวาย นี่พี่น้อง หวายโอ้ อันนี้ อันนี้กระรอกโอ้กระรอกบ่วะ กระรอกกระแตพี่น้อง กระรอกกระแตหนูพี่น้อง หวายของป่า เห็ดบด เดี๋ยวมาเบิ่งทางโซนนี้อีกพี่น้องบาดนี้ อันนี้หอยแครงเนาะ หอยแครง หอยแครงหวาย เห็ดเฟือง เห็ดเฟืองเห็ดขาวเห็ดบดโอ้ย อันนี้ปลาพี่น้อง ปลาน้ำของบ่
เมียผัดเอออยากกินน้ำหมูอย่าให้มันสุดได้กู
พี่น้องปลา
กินแล้วก็อยากสุดได้กูผัดกินน้ำหมูผัดกูก็บ่ได้อยากย่าได้เลยผัดเมื่ออะไรเที่ยว
มันบ่บดเนาะเฮ้ยคือว่าบ่แล้วมันบดแบบว่าไข่หมดไข่แม่
เต็ม
อันนี้ก็โซนขายหมากไม้อีก เลาะมาทางนี้สิเป็น ร้านขายเสื้อผ้าพี่น้อง สิมืดจักหน่อยเด้อมาทางนี้ มันเผา
วางได้ เออ
มันบ่คิดเลย
เป็นกระสอบยังบ่ดีนะ
เลาะมาทางโซนขายแนวอยู่แนวกินพี่น้องบาดนี้
ท้องกับเปียกที่ท้องง่าย
ทางนี้อาหารทะเล
มีบ่แบบนี้ฮะ
เลาะมาทางนี้อาหารทะเลพี่น้อง ซี้นผัก พี่น้อง
ปิ้งแข็ง
ซี้นหมู ร้านขายซี้นหมูพี่น้อง ซี้นหมูสดๆงาม
ๆ
โอ้สบายดีไหมคะ
สบายดีสบายดี ซี้นหมูใหม่ๆงาม
ร้านขายซี้นหมูพี่น้องเอ้ย เลาะมาทางนี้เนาะ โอ้ทางนี้ก็ซี้นหมูอีก
ว่าสิเว้านำเจ้า
หมูพี่น้อง
ไปโรงเรียนนี่แหละเนาะไปโรงเรียนตอนเช้ามันไปผู้เดียวนะ จะให้มันอันไปเอาใจกินหลายแล้วเอาเอาเขา
ผัก ร้านขายผักพี่น้องผักสลัดโอ้ย โคตร
เกือบอยู่
มาทางนี้จะเป็นโซนขายผักเนาะ
ได้
ผักมาทางนี้ปลาปลานิลพี่น้องโอ้ยปลานิล
ปลาเด้อปลาเด้อ
ทางนี้โซนขายผักพี่น้องมีแต่ผักเนาะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเลาะทางโซนซี้นโซนเนื้อบัดพี่น้อง มาทางโซนซี้นพี่น้องบาดนี้
ผักคะผักคะผักคะซื้อมัดไรซื้อดัด ผักคะผักคะ ซื้อมัดเลยผักคะ
มาทางโซนมาทางโซนซี้น
มันได้ยินมาแต่ไส
ซี้นงัวซี้นควาย
เออซื้อแม่ได้ไหม
โลเท่าใดซี้นงัวซี้นควาย อันนี้ควายอืม ปลา เดี๋ยวรอเบิ่งซะก่อน หนังเค็มพี่น้องว่า อันนี้ก็โอ้พี่น้องซี้น มีแต่ตอนใหญ่ๆ เขาเรียกว่าซี้นพี่น้อง ซี้นใหม่ๆสด โซนนี้จะเป็นโซนขายซี้นเนาะ โอ้ งัวเผา
เอองัวเผาก็มีงัวกรอบก็มี
ซี้นขอกซี้นควายเนาะ ซี้นงัว
เนื้องัวเนื้อควาย
อันนี้ก็ซี้นพี่น้อง ทางนี้โซนขายซี้น มีแต่ซี้น
ซี้นมีแต่ซี้น เสือก็มีเด้อ บ่แม่นแต่ซี้นอย่างเดียวมีแต่เสือพร้อม
เสือก็มีเนาะ ซี้นเสือ <laughs>
ซี้นเสือ ซี้นเสือ
โอ้ ซี้นพี่น้อง ว่าว่ามีซี้น งัวเผา มีซี้น ซี้นพี่น้องมาทางนี้ก็ได้ เอ้า เดี๋ยวเลาะเบิ่งทางนี้พี่น้อง บาดทางโซนขายผักอีก อันนี้
วันนี้อันตู้อีย่างนี่คือกันเนาะตู้อีย่างขายของไม้อยู่ทางนอกอยู่เด้ตู้อันลูกอีย่างน่ะ